สวัสดีค่ะ นิตามาแล้วค่ะ วันนี้ day ที่ สี่ นะคะ ของเส้นทางรวยเวอร์ชั่นสองนะคะ นิตานะคะ ไปเรียนรู้กับผู้นำหลักแสนในระบบ ที เอส ดับเบิลยู นะคะ งงไหมคะ <laughs> ที เอส ดับเบิลยู คือระบบขายของออนไลน์ของครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นะคะ ราชินีกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะ ซึ่งเป็นระบบขายของออนไลน์ที่นำข้อดีของเครือข่ายนำข้อดีของการขายของออนไลน์มาไว้ในระบบนี้แบบครบถ้วน เฉียบพลันเลยเฉียบพลันเลยค่ะนะ เพราะว่าระบบขายของออนไลน์โดยทั่วไปเราต้องสต็อกของเยอะๆจริงไหมคะ สั่งของมาเป็นเป็นแสนเป็นล้านๆนะคะ ถึงจะได้ในราคาตัวแทนนะ แล้วก็เมื่อเราสต็อกของเยอะเราก็ต้องกระจายของเองโดยการแพ็คของเอง สั่งของเองซื้อของเองรับของเองอะไรเงี้ยนะคะนะ แต่ในระบบ ที เอส ดับเบิลยู คุณไม่ต้องสต็อกของค่ะ คุณแค่สมัครเป็นสมาชิกในระบบ ที เอส ดับเบิลยู มีตั้งแต่ระดับ small medium วี ไอ พี Super วี ไอ พี นะคะ แล้วก็ซื้อใช้สินค้า แล้วก็สั่งสินค้าจากระบบให้ระบบนะคะ สั่งส่งของให้คุณเองโดยที่คุณไม่ต้องสต็อกค่ะ คุณซื้อในระบบ ได้ด้วยในราคา ในระดับของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็น small medium super วี ไอ พี นะคะ สามระดับนี้นะคะ ให้ค่าตอบแทนเยอะมากนะคะ แล้วก็เมื่อคุณซื้อของในระดับสมาชิกของคุณแล้วเนี่ย คุณก็ไม่ต้องแพ็คของเอง ไม่ต้องส่งของเองนะคะ แค่ มีการซื้อซ้ำ มีการซื้อ แล้วก็ ลูกค้าของคุณสั่งของมานะคะ หรือว่าจะเป็นสมาชิกต่อจากคุณแล้วก็สั่งของเองก็ได้ เพื่อเขาจะดูว่าตัวเองอยากจะเป็นระดับไหนของระบบ ที เอส ดับเบิลยู นะคะ ระบบ Super วี ไอ พี ไปเลย หรือว่า Small ก่อนก็ได้นะคะ คุณสามารถสั่งซื้อของจ่ายของแบบนี้ให้ลูกค้าคุณได้เลย โดยที่คุณอยู่อยู่กับบ้านใช้มือถือเพียงเครื่องเดียวนะคะ วันนี้ Day ที่ สี่ แล้วกับการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ยุค ห้าจี คุณไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่ายุคนี้นะคะ แม้แต่น้ำพริกน้ำปลานะยังสั่งกันทางออนไลน์เลยจริงไหมนะคะ เราจะเป็นผู้สั่งอย่างเดียวหรือว่าเราจะเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยคะ ธุรกิจดีๆแบบนี้เข้า สมัครโดยไม่ถึง ราคาไม่ถึงล้านไม่ถึงแสนนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวใหญ่หน่อยก็อาจจะถึงนะคะ ตอนนี้ครูเขาอัพ เอ่อ Super วี ไอ พี เข้าไปนะคะ ก็ระดับแสน แต่ว่าได้ของแสนอัพ ซึ่งคุณสามารถนำของนั้นมาใช้มากินได้ทดลองได้นะคะ แล้วก็ขายออกได้กำไรด้วยนะคะนะ แค่การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ คุณแค่มาเปิดหน้ากล้องไลฟ์สด แล้วก็บอกกล่าวเรื่องราวที่คุณอยากจะแบ่งปันแค่นี้ง่ายๆ กับการขายของบนโลกออนไลน์ค่ะ แล้วเจอกันใน day ต่อไปนะคะ